ในช่วงที่เรากำลังเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับฟืนไฟเนี่ยต้องระมัดระวังทั้งสถานที่ที่เราไปเที่ยวผับบาร์อะไรต่างๆอันนี้ต้องต้องดูทางออกให้ดีนะครับรวมถึงที่บ้านของเราด้วยหลายคนอาจจะไม่ได้ระวังตัวนะครับนี่เกิดเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านแห่งนี้ซึ่งมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านหลังนี้โชคดีที่ชาวบ้านเขาเห็นครับเพื่อนข้างบ้านตะโกนได้ไฟไหม้ไฟไหม้แล้วก็มีการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนี้ออกมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับไหม้แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โฮ
ไหม้จนเป็นซากครับ
อ้อ
ไม่เหลืออะไรเลยครับ
ค่ะ อืม
ไฟไหม้บ้านสองชั้นที่เป็นครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับอยู่ที่ชุมชนดองกระเม็ดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองสุรินทร์ใช้รถดับเพลิงสี่คันเข้าไปช่วยสกัดไฟที่กำลังโหมไหม้อย่างรุนแรง ลมเนี่ยพัดมาแรงมากนะครับทำให้การปฏิบัติหน้าที่นั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับพอดับเพลิงได้เสร็จเรียบร้อยควบคุมได้ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
ค่ะ
ภายในบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านคือนางทองพูน นางทองพูนคนนี้แหละครับที่บอกว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นผู้สูงอายุด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็มีคนที่คอยดูแลเขานะครับคือคุณน้อยเนี่ยเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงคุณน้อยบอกตกอกตกใจอยู่เลยนะเสื้อแดงคนนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ คุณยาย
พอไปสอบถามคุณน้อยเขาบอกว่าได้ยินเพื่อนบ้านตะโกนออกมาบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ก็เลยออกมาดูหน้าบ้านพอออกมาดูปรากฏว่าเอ้าที่ไหม้เนี่ยคือบ้านเรานะ
อืม ค่ะ
ที่ไหม้อยู่ชั้นบนเนี่ยและคุณยายก็อยู่ข้างบนไง
อ้าว
นี่แหละครับก็เลยรีบตะโกนเรียกเพื่อนบ้านนะครับและให้ขึ้นเรือไปช่วยคุณคุณยายทองพูนนะครับซึ่งเป็นผู้สูงวัยและเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยแล้วก็ไปช่วยเหลือออกมาที่บ้านเนี่ยได้อย่างปลอดภัยเฉียดฉิวไปจริงๆครับ
โชคดีมาก ค่ะ
พอช่วยออกมาแล้วก็โทรศัพท์ไปแจ้งหน่วยดับเพลิงของเทศบาลเมืองสุรินทร์ให้เข้ามาช่วยดับไฟนะครับก็อย่างที่เราเห็นครับไฟพอดับลงแล้วไม่เหลืออะไรเลยครับ
อยู่หลังบ้านใช่ไหมคะ แล้วยังไงเห็นเห็นเป็นไฟลุก อ๋อ เป็นควัน ไฟไหม้ ก็เลยเข็นคุณยายออกมาได้ อืม ได้อะไรออกมาบ้างไหม ไม่มีเลย
สิ่งที่มีค่าที่สุดคือชีวิตของคุณยายเนี่ยแหละครับที่ได้ออกมานอกนั้นอยู่ในบ้านหมดเลยนะฮะและนี่คือซากปรักหักพังครับที่เกิดจากไฟไหม้นะครับด้านตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์เองก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้เป็นหลักฐานนะครับสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรครับขณะที่ชาวบ้านเขามองเห็นที่บอกว่าก่อนจะเกิดไฟไหม้เนี่ยเห็นควันไฟเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากชั้นบนของบ้านหลังนี้แหละและแป๊บเดียวเท่านั้นครับไฟก็ลุกไหม้โหมอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วนะครับ
อืม ค่ะ
บ้านนี้ก็ ด้านบนเป็นไม้นะครับก็เลยเสียหายทั้งทั้งชั้นสองเลยนะครับส่วนชั้นล่างนี่ก็เป็นเศษปูนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันครับ